นี่ก็จะพามาดูบ้านคุณยายล้อมอีกแล้วนะครับผม ทำสีแล้ว รองพื้น ปูกระเบื้องแล้ว โอ้สวยงามนะครับ ปูกระเบื้องสวยงามฝ้าเสร็จเรียบร้อย รอติดหลอดไฟ ระบบไฟเรียบร้อย ไอเสือไปไหนเนี่ย
กลับบ้านแล้วครับ
อ๋อใครพูดวะ ทำอะไรติดราวตากผ้า
ไม่ได้ตาก
อ๋อราวแต่ไม่ได้ตากนี่คือราวจริงๆนะครับผมราวครับผม ราวของแท้ กระเบื้องในห้องสีขาวนะครับเป็น แกรนิโต้ไม่ใช่แกรนิโต้นะครับเลียนแบบแกรนิโต้
เรื่องเขาอะไร
เป็นกระเบื้องดินเผา สำหรับข้างนอกเนี่ยเป็นลายปาเก้ กับห้องนี้สวยงาม ลองสีพื้นสีขาวสีจริงเขาใช้สีอะไร อันนี้ห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำทำฝ้าติดหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองพื้น สายไฟเดินเรียบร้อยรอต่อ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับหลอดแบบนี้เนาะ แป๊บ หลอดแบบนี้ LED เนาะ หลอด LED สวยงาม จะใช้สีอะไรสีขาวนี่เหรอ
อะไร นี่นะ
สีจริงมันนี่เหรอ
ใช่
เป็น สีไข่ เขาเรียกสีไข่สีครีมสีไข่ไก่
ดูหลวง
นะครับอันนี้ก็คือเจนะครับเจเรา
เจ๊อะไรคะเจ๊แว่น
เจ๊แว่น
เจแว่นนะครับผม
เจ๊แว่นเจ๊แว่น
เจ๊แว่น
พนักงานหาเห็ดหากระปูหาเนี่ย หมดสีกี่กระป๋องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7รองพื้น2รองพื้น3เหรอ
รองพื้นสามค่ะ
รองพื้น3สีจริง3มันมีฝ้ากับอันนี้เนาะ
ฝ้า
สีฝ้ากับสีตัวบ้าน
ถังหนึ่งก็พอมั้งเนอะพี่เด็ก
ภายนอกภายใน บ้านนั้นเขามีงานอะไรไม่รู้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปช่วยงานเขาหน่อยเขาแจกซองมาหรือยังไม่รู้
อันนี้สีข้างใน
ภายนอกสีอะไร
สีเนี่ยค่ะสีเทา เทาอ่อนๆใช่ค่ะอันนี้ฝ้า
อ๋อ
โอเคมันมีของ
เออ
เก่าเหลืออยู่
เออมันก็สีใกล้เคียงกันแหละพี่เสก
พออยู่
ฝ้าสีไข่
จ้ะ
อ๋อ ภายนอกสีเขาเรียกสีอะไร สีครามครับ
สีเทาอ่อน
เทาอ่อนหรือสีครามๆ นั่นแหละ พูดง่ายๆ คือครามๆ อันนี้กองดินก็จะเอาลงแถวนี้ แถวนี้เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ น้ำท่วม อัปเดตให้ชมให้ดูกันก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นบ้านสองชั้นเนาะ ก็ต่อข้างออกมา ต่อมุกหน้า ต่อห้องน้ำ ก็ใช้งบประมาณก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ ก็เป็นช่างหลานๆ กันเองเนาะ ก็ทำแบบอันนี้ แต่เป็นงานฝีมือนะครับ ไม่ใช่ทำลวกๆ นะครับ งานฝีมือสวยงามตามท้องเรื่อง ช่างของเราก็เดินทางมาจากสังขะนะครับ สังขะ จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่แหละครับ ช่วงหลบภัยก็หนีมาอยู่นี่แหละครับ นะครับ โอเคครับผม เอ๊ะ วันนี้บ่ วันนี้จะกลับบ้านบ่ ไหนว่าจะกลับบ้าน โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก้าวตามรอยพ่อหรือเพจ หรือช่องมังกรโมบายนะครับผม ทาง YouTube และ TikTok นะครับผม สวยงามครับ บ้านคุณยายล้อม ถ้าทำสีข้างบนใหม่ก็จะสวยงามมากกว่านี้นะครับ
เราจะรีโนเวทใหม่อีก
อ๋อ รีโนเวททำเป็น
ใช่
โอเค เดี๋ยวจะทำเป็นแบบโมเดิร์นนะครับ ทำเป็นแบบโมเดิร์น สวยงาม ช่วงนี้ก็ตัดแค่หน้าต่างนี้พอดีเลย ตัดแค่หน้าต่าง สวยงาม สวยงามครับ โอเคครับผม ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับ
มันหน่อยมันก็บ่อร่อยแล้วเนาะ